สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่าวันนี้มาชี้เป้ารถกันอีกแล้วนะครับ Honda Civic EK นะครับ ปี สองพัน สภาพสวยมากครับ ตัวรถเป็นสีทองสีเงาเงาเลยนะครับ รถสภาพสวยมากเครื่องยนต์เป็น บี ยี่สิบ นะครับ วางมาใหม่ลงเล่มเรียบร้อย เลขตัวถังเลขเครื่องตรงกันนะครับ สภาพสวยมากครับ ห้องเครื่องสะอาดกันเลยนะครับ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารพร้อมโอน แอร์เย็นเพลงเพราะวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ภายในสะอาดมาก เบาะหน้าเบาะหลังเป็นหนังไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ แผงประตูสวยๆกันเลยนะครับ รถสูงซิ่งๆกันเลยนะครับ ล้อแม็กสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ